ทำ
หลงไปไหนก็ไม่รู้
ส่งไปส่งแม่เขาไง เขาไปส่งแม่ส่งญาติเขาเขาบ่นเขาอะไรมาฝาก ไม่มีนะ
ไป
เจ๊อะไรไม่กิน
ผมไปอย่างนั้นไปกลับผมจะเอามาหาหลอน
จากบ้านไง
ตอนไหนอ่ะ
มาจากบ้านเจ๊อะไรมาฝากวะ มึงนึกว่าไก่ตัวอะไรมา
ถ้าไก่ไม่ต้องพูดถึง
หมดตุ๊เราแล้ว
ม อบไปวัดไปแล้ว
ใช่เลย
ทุนหายกำไรหด
ธุรกิจเจ๊งหมด ลงทุนอะไรก็เจ๊งหมดอ่ะ
ไอ้เราส่งสตางค์เขาก็ขายเขาก็กินของเขาเราไม่ได้ เพราะอาหารมันเรียกแต่เราตังค์ ขายไก่ได้ไม่เก็บไว้
เนี่ย ไก่ไปไหน ไก่หมด
ไกลหมดแล้ว
ไปมาเหลือแต่ไก่แจ้ดูดิ
เอาไก่แจ้มาไหนอ่ะ
ไม่รู้เอามาทำไมก็ไม่รู้ไก่แจ้แล้วมาก็ผสมพันธุ์ไก่บ้านไปมั่วเลยตอนนี้ ไก่วิ่งเล็กลง
กลายพันธุ์เล็กเล็ก ทำเงินเล่นถูกเลยความเมียไม่เลี้ยงเนี่ย
อืม
ทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้
คนทำเงินเลี้ยงถูกเลยเมียไม่เลี้ยงกินข้าว
ถูกหวยสี่ห้างวดเลยพี่เอ้ยกินน้ำเจียว
เมียไม่เลี้ยง
กิน
ปลาร้า
จะบอง
อืม กลับมากินจะบอง
ไม่ สมเป็นเจ้าพ่อหวยเลยอ่ะ
อร่อยจริง
ฮะก็อะไรนะไม่หมดก็ห่อไปกินโรงงาน
อร่อยเลยอร่อยมากเลย
ถ้าเยอะไม่อร่อยหรอกถ้ามีแบบเยอะ
แล้วมันตำอร่อยเลยตำอร่อยมัน ไม่ตวงอ่ะ คนอื่นตำมันตวงมันเหม็นน่ะ
พอมันกินปลาเหม็นไง
เออ
ๆโดนของเขมรแล้ว
ไอพรเนี่ย
อืม
จริง
พอมันกิน
ไอพรตำโคตรเหม็นเลยนะ
ไอ้พอมันกินปลาตูปลาอะไรปลานูง
อืม บอกมันตำมาให้แล้วไอ้น้ำต้มขี้ปลา
อืม
มันก็ว่าเรากินเยอะเรากินหน่อยเดียวเราบอกว่ามันอร่อยเราก็แช่ในตู้มันเอาไปถุงขนาดนี้แกไม่หน้าห้อง
เดี๋ยวจะบอกให้พร
อืม
บอกมา
บอกว่ามันไม่ได้ทำ
ไอ้พานว่าผมกิน
ตอนไอ้พรอยู่ก็พูดว่าไอ้พรอร่อย
ผม มันอร่อยอยู่แต่มันดี
ได้
อย่างเงี้ยมันทำ
ปลาเหม็นผมไม่กิน
อันนี้ปลาร้าอะไรปลาร้าสุก
ต้มปลาดิบไปเลยแต่มันต้ม
แล้วต้ม แล้ว
ผมต้มเอง
ลงไม่ได้ละ
ไม่รู้ให้มันทำตัวไหน
ปลาเป็นตัวเลยนะ
แต่ก็เป็นตัวเดียวกันก็มาต้มไงต้มเราเอง
แต่ว่าความเหม็นเนี่ยจิ้มมือเหม็นเลย
ปลากระดีอะ
ฮะ
นะ
ปลากระดี
แต่ไอ้พอมากินปลาโนงส้มตำไง
ปลากระโดกกระโดกอะไรปลา
ปลาโดง
กระดัก
ปลาโดงเหรอเขาเรียกอะ
ไม่ใช่กระดีเขาเรียกอะไรนะปลาอีสาน
ปลาปลากระดี ปลากระเดิด
ปลากระเดิด
เออกระเดิกเออ
ปลาจี้เดิด
หรือกระโดก
ปลาจี้เดิด
พี่ป้อมก็ชอบนะปลาโนงพี่ป้อมก็ชอบ แต่ผมไม่ชอบ ติดมือที่อ้อนนี่อ้อนก็ชอบปลาโนงเนี่ย
เออเหม็นเหม็นหนึ่งเจ้ายังไง
เออเขาชอบส้มตำผมติดมือเลยผมยัง
หนู
กินตูชอบเลยคนน่ะของเน่าๆอ่ะ
เอา
ชอบกินนะดิ
ลูกเมียไม่สนใจเลยต้องว่า
มันสั่งถึงบ้านอยู่นั่งอะไรตรงนี้
ขวาง